ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การต่อไฟครับ ไฟมีนะครับ อีกเส้นนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเปิดไฟนะครับ สวิตช์เปิดนะครับ ปิดเปิดครับ แล้วก็ไฟจะสว่างนะครับนี่ครับ ตัวนี้เดิน ทั้งระบบนะครับ เดินทั้งระบบนะครับ ข้างบนจะเป็น เบเกอร์นะครับ เบเกอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ ย่อยนะครับ ไฟย่อยใช้ในบ้านนะครับนะครับ มีไฟนะครับ ก่อนทำนะครับ ก็ควรระมัดระวังนะครับ คนนี้จะ เป็นกล่องนะครับ กล่องไฟขึ้นบนบ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีไฟนิวตันแล้วก็สายลายนะครับ สาย นะครับ สายไฟนะครับก็จะมาพ่วงนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ เป็นหลอดนะครับ ไฟเส้นหนึ่งเป็นสายไฟนะครับมาพ่วงกันนะครับ ตัวนี้ก็พ่วงหากันนะครับ ตัวนี้ก็พ่วงหากัน ตัวนี้ก็มาแยกสลับกันนะครับ สายหลอดก็สายไฟนะครับ เพื่อขาตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้ เวลาปิด ขาจะ ง้างออกนะครับ เวลาเปิดไฟคือ เข้ามาหากันนะครับ ไฟมี เส้นเดียวนะครับ ถ้ามีสองเส้นนะครับ ถ้าสมมติว่ามีสองเส้น ข้างบนกับข้างล่างนะครับ ไฟ จะไม่ติดนะครับ ไฟหลอดนะครับ เปิดจะไม่ติดนะครับ ก็ไปเช็คไฟให้ สายไฟให้แน่นๆนะครับ วิธีต่อนะครับ ก็จะมี ความรู้เบื้องต้นนิดหน่อยนะครับ ไฟนะครับเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ ถ้า ไม่มีความรู้นะครับ ห้ามทำเด็ดขาดนะครับ ควรให้คน ที่ มีความรู้ด้านไฟนะครับ นะครับ เพราะว่าอันตรายถึงชีวิตนะครับ ไฟดูดแต่ละทีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าไฟจะมีหรือไม่มีครับ ถึงเป็นช่างก็ไม่ควรประมาทนะครับ ควรดูไฟดีๆครับ เวลาต่อควรเอาคีมนะครับ แล้วก็ไขควงวัดไฟนะครับ ไขควงวัดไฟนะครับ ถ้ามีไฟแบบนี้นะครับ ห้ามจับเด็ดขาดนะครับ นะครับ ห้ามจับมือเปล่านะครับ บางคนนะครับ ห้ามจับแบบนี้นะครับ นะครับ ห้ามจับแบบนี้เวลาเสียบนะครับ อันตรายครับ จะเส้นไหน จะเส้นบนก็เส้นล่างนะครับ ก็ดูดเหมือนกันนะครับ นะครับ เป็นอันตรายถึงชีวิตครับ อย่าเสี่ยงนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับ ควรหาช่างนะครับ มาทำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมครับ พัดลมเพดานนะครับ พัดลมเพดานนะครับ นี่ครับ เสียบปุ๊บนะครับ จะหมุนเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็เราปรับนะครับ ปรับแรงปรับเบาได้นะครับ นะครับ แล้วก็แยกออกนะครับ แยกออกจากปลั๊กนะครับ ต้องใช้ผ้าเทปนะครับ บางอันก็ไม่ได้ใช้นะครับ ผ้าเทปแยกไฟนะครับ ก็จะต่อพ่วงกันนะครับ สายหลอดนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ แล้วก็สายไฟสองเส้นนะครับ นี่ครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ อย่าให้สายติดกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะพ่วงหากันนะครับ ตัวนี้ก็จะพ่วงหากันนะครับ สลับแค่หลอดนะครับ เส้นเดียวนะครับ นะครับ ข้างบนนะครับ ก็เท่านั้นนะครับ นี้ผมมาบอกคร่าวๆนะครับ ถึงผมจะไม่เก่งนะครับ นะครับ ก็พอทำได้ครับ พอมีความรู้เบื้องต้นนะครับ แต่ผมไม่ประมาทนะครับ นะครับ เวลาทำไฟที่อื่นนะครับ ผมก็จะเอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้งนะครับ เวลาต่อสายนะครับ เวลาต่อสายก็เอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้งนะครับ สมมติว่าไฟ ปลั๊กนี้นะครับ ไม่มีไฟมาสมมุติว่าไม่มีไฟมาแบบนี้นะครับ ไม่มีไฟ และตัวนี้มีนะครับ สายตัวนี้อาจจะหลุดนะครับ หรือปลั๊กตัวนี้อาจจะเสียนะครับ ไม่ควรเอามือจับนะครับ ควรก่อนทำเอาเบรกเกอร์ลงนะครับ เพื่อ save ตัวเองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ